สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลดูซิ YouTube เรามาทำไมเยอะพ่อมาทำอะไรตรงนี้
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเปใหญ่เหรอ ว้าว
ไปเลือกแล้วมันมีหลายไซส์ได้ถ้วยนะ
ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเปใหญ่เลย นี่นั่งตรงนี้นะคะ ขอนั่งตรงนี้ดีกว่านะคะนี่ ขอนั่งตรงนี้นะคะ นี่ เย็นๆนะคะ
เราต้องไปสั่งใช่ไหม
เราเดี๋ยวเราไปสั่งก่อนแล้วค่อยมานั่งนะคะ FC นะคะ
20จนยันถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้
100มีตั้งแต่ชาม 20 บาทจนถึง 100นะฮะร้านที่นี่นะครับ เราต้องไปสั่งเองนะเขาจะไม่มารับออเดอร์
วันนี้จะมาเหมา
เขาไม่รับออเดอร์นะคะ โอ้เอ้าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเปใหญ่เหรอคะ
หนูชอบกินวุ้นเส้นตีนไก่จ้ะแม่
อ๋อเหรอ
จ้ะ
มันอร่อยเหรอคะ
อร่อยค่ะ
เหรอ
แม่ลองชิมดูนะ
เหรอวุ้นเส้น
โดยเฉพาะตีนนะแม่
เอาตีนไก่อย่างเดียวใช่ไหม
จ้ะอร่อยมากเลย
เหรอ แล้วกินมะระไหม
ก็กินตลอดตั้งแต่ย้ายมาจำปาดง
อ๋อ
กินตลอดรถขับรถวิ่งผ่านปุ๊บแวะกินเลย
แล้วร้านตรงที่เราผ่านมาเคยกินไหม
เคยกิน
ตรงนั้นก็อร่อย
อร่อย
อร่อยคนละอย่างเนาะ
แต่หนูเป็นคนชอบวุ้นเส้นตีนไก่
อ๋อ
หนูเลยต้อง
มันมีคอลลาเจนนะคะ
แม่
มันมีคอลลาเจน
เลยแม่
เพราะว่าตีนไก่มันเป็นคอลลาเจน กินแล้วผิวจะได้ตึงตึง
เหรอ ว่าถึงว่าอุ้ย
กินแล้วตึง
สวยด้วยตีนไก่
ใช่ค่ะ เพราะว่ากินตีนมันก็เลยตึงนะคะ กินตีนน่าจะตึงนิดนึง
ไปกินมาแม่มันจะมาอยู่ตรงนี้อะแม่ ตีนมันอยู่ตรงนี้อะแม่
ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อว่าแม่นตีนคนเด้อตีนไก่จ้า
จ้า
สวยนะคะ FC นะคะ
กาแฟปั่นหวานน้อยใช่หรอตีนจ้ะแม่นะคะ
นะคะอยู่กับสามมนนะคะ
เส้นตีนไก่
ใครจะสั่งอะไรนะ สั่งหรือยังคะ
สั่งแล้วยายหมอนจะกินถ้วยเท่าไหร่แกก็จัดไป
โอ้ยแม่ตัวน้อยๆเอง
เขียนให้ด้วยแล้วเอาราคา
ทำราคาให้ด้วยนะคะจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อนก็จะได้จัดให้ถูก
นี่ค่ะเอาวุ้นเส้นนะแม่
มีตั้งแต่20ถึงเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะคะ
ถึง80นะคะ
ตั้งแต่60 บาท 40 บาทนะคะ
หนูเอาไว้ก่อนนะ หนูใส่ถุง อันนี้เอาไว้ในการใส่ถุง
ได้จังเห็นนะลูกเนาะอันนี้
จ้า
ทีหลังค่ะแบบเป็นถ้วยก่อนก็ได้
นี่นะคะ คนเขียนออเดอร์ก็คือสาวปานนะคะ ตอนนี้นะคะ
เออกล้องเอาไป
อ๋อ สั่งแล้วใช่ไหม
อันนี้สั่งแล้ว
โอเค ถ้าสั่งแล้วยายจะได้ไม่สั่งดีนั่นน่ะที่ได้ยินหนูพูด
สั่งใครสั่งมัน
ไม่ใช่เอาไปให้แม่คำใสกับคนเดียวกันไม่ใช่เหรอคะ
สั่งแล้ว
เออ เกือบแล้วนะเกือบซ้ำแล้วนะเห็นไหมมันก็คนเดียวกันนะคะ
กี่ถุงกี่ถุงอะแม่
แม่คำใสกับพ่อพื้นเด้อ
พ่อปื้นไม่ได้สั่งไปเขียนให้เขาอีกอันหนึ่งนั่นน่ะเพราะว่าแม่
ไหนใหญ่แซลมอน
โอเคจัดไป
ไม่รู้ว่าไซส์ไหนไม่รู้มน
โอ้
ฮะวุ้นเส้นตีนไก่
ยายไม่เอาใหญ่ขนาดนั้นยายจะเอาไซส์นี้เดี๋ยวนะ
วุ้นเส้น เออ
โอ้ย
ใคร 60แม่สมรก็บอกว่า
สวย
น้อง
ลง
นี่
มนยังเอาเล็กกว่าไม่ได้
60
ดูนะคะ FC
เอาชามนั้น
โอ้เอาเลยแม่ดาเอาเลยเอาเลย
โอ้ กินหมดเหรอ
ดูไซส์เขานะ FC
อุ้ย
100นะกินหมดเหรอ
แค่ชามนะ
มันกินไม่หมด
เห็นชามก็นึกถึงลูกชิ้นลูก
ว้าว
พี่
ใหญ่ๆเนาะ
ดองมาสั่งยัง
ยายไม่เอาลูกชิ้น
พี่ของพี่เขียนแล้ว
วันนี้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะฮะ
ป้า
จะได้มากินก๋วยเตี๋ยวชาม
จะกินหมดเห
แม่
ใหญ่ที่
รอคะ
ขอถ้วยละ 20 ก็แล้วกันเพราะกลัวจะไม่หมด
ร้านก๋วยเตี๋ยวเปรใหญ่
เล็ก
20นึกว่ากลัวจะไม่หมด
มันหมด
20
แม่
มันใหญ่นะ
ยังกลัวไม่หมด
ออฟบอกว่าเอา 20 พอ
จะบอกให้
เล็กหมูหรือไก่นะลูกมึงเป็นคนที่ไม่ชอบเส้นเท่าไหร่
เพราะว่าแม่ เออเอาไปเลยลูกแล้วจังไรใส่ถุงมาลูก
อันนี้20บอกแม่อ๋อ
40อันนี้40
อันนี้40แล้ว 20 ไหนล่ะ
40 นี่ 20นี่ถ้วยเล็กๆนี่
เอางี้ถ้าไม่รู้ก็หยิบถ้วยเขาเลยบอกฉันเอาถ้วยนี้
20ไม่ได้กลัวไม่อิ่ม
ไม่ได้
เอาเลยแม่ได้จัดไปเลย
ฮะ
จับถ้วยเขาเลยบอกฉันเอาอันนี้เอาอะไรก็บอกเขาไปเลยเขาจะได้รู้
ตามสบาย อ๋อ
เอา
ลงเรียบร้อยแล้ว
รู้
ไม่เขาจะได้ไม่
ลงราคา
แกก็รู้เลยถ้วยละ100แกก็รู้ลงแค่
งง
แล้วเรามีคนลงราคาแล้ว
อันนี้ถ้วยละ100
80มีถ้วยเดียว
อันนี้ 20
นะตอนนี้
เอา60ถ้วยหนึ่งของยาย
หมดแล้ว60ลงแล้วเจ้าน่ะไม่เอาเลือด
อันนี้ 100
เออค่อยเอา 60 บาทตีนไก่ไม่เอา
ตีนไก่ไม่เอาเลือด
แต่ไม่เอาหรอก
เลือด 60จะได้คอลลาเจนนะคะ
แม่ดาเอาถ้วยไหนนะ
ถ้วย 100
ถ้วย
ค่ะ
ฮะ
60นี่
60อยู่นี่
อันนี้ 40
อันนี้ 40
อ๋ออันนี้40 โอ้ยนอนหลงสาวอีกแล้วเนาะ
โอ
คิดว่าแม่ดาจะเอาถ้วยนี้นะ FC
้ยบอกว่า ถ้าถ้วยนี้กิน5 คนผลเด้อ
ก็อย่างเหมือนกันแหละถ้าหิวหนักๆนะถ้าไม่ได้กินข้าวเช้าต้อง
ให้พ่อเปาเอาไปเลยลูก
ใจเย็น
เอาแบบ
ร้อยนะ
นะคะก๋วยเตี๋ยว
นี้เนาะ
แมน
ชาม
อาศัยแบ่ง
มันจะมีถ้วยแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ แล้วเราจะช่วยแบ่งถ้าไม่หมดเราจะช่วยแบ่ง
ไอ้ปานอันนี้เท่าไหร่
พ่อนี่มี
อันนี้ 20
พ่อเอา
คนช่วย
อัน
80 บ่
กิน
นี้ล่ะ
พ่อเอา 80
ไม่ใช่ 40หรอ 40
เออ 40เหรอ
80 อย่างอันนี้เลย
40 ก็นี่ไง
40
นะคะนี่
40ถ้าเล็กมีถ้วยน้อยกว่านี้
และอันนี้ล่ะ
60
อันนี้60นะคะอันนี้
แล้วก็มี
80
เดี๋ยว
80
เดี๋ยว
อันนี้ล่ะ
80 70
ก็มาโสเหลกันอยู่ที่ถ้วยนะคะ
80 เท่ากัน
อันนี้ล่ะ
ครั้งแรกนะที่แม่ดาได้
100
เอาปานก็
มานะ
นี่ 100 นะคะ
80อยู่นั่นแหละ
เอาเลยเอาเลยตามใจชอบค่ะทุกคน
เออ 40
แม่ออฟ
60
เดี๋ยวเราก็จะได้
จัดให้นะคะตามใจ
แม่ออฟจัดให้
80
เข้า
นะคะ
ชอบเลยนะคะ
100 นะคะ FC
ถ้าตังค์ไม่พอก็เอาใครก็ได้ล้างถ้วยอยู่นี่
โอ้ยพอพอพอ
ก็พี่สมอนั่นแหละล้างอยู่นี่
ฮะ
พี่อะไรสมควรล้างอยู่นี่ถือให้นะ
โอ้ยายเหรอโอเค ได้จัดให้
แล้วก็เดี๋ยวจะมารับ
ได้ค่ะ
หนึ่งสอง
ยิ้มอยู่นะคะว่าโซ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แม่ถินยังไม่ได้สั่งให้แม่ถิน
สั่งแล้ว
สั่งแล้วเหรอ
เล็ก
อ๋อสาปันสั่งแล้ว
อันนั้นกินอะไรคะ
สามมนกินอะไร
หนูกินอะไรของดองเหรอ
กินทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้กินอะไรทุกอย่าง
มีอันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้
สามมน
เขียนแล้ว
อือหืออันนี้เอามายำหรือทำอะไรอันนี้แผงเท่าไหร่คะ
ของไอ้ชายพี่ไม่ได้เขียนพี่เขียนของพี่กับไอ้มนแล้วก็แม่น้ำใสแล้วก็นี่
อันนี้แยกบินให้หนูนะทำกล้วยนะ
จ้า
3 ถุงแยกบิน อันนี้หนูจ่ายแล้ว
จ้าลูก เออ
บันนี้หันยาสิว่าจังซี่บัดนี้มาเป็นพี่เลี้ยงให้ยายเลย
อันนี้ 3 บาท 30 ใช่ไหม
จ้า มาเป็นพี่เลี้ยงให้ยายไง
อ๋อ
อันนี้ใส่
ไม่อ่านให้ยายบัดนี้ยายสิเป็นคนเฮ็ดมา
จ้า
โอเค
เข้ามาลูกเข้ามาบัดนี้
ฮะ
ไอ้หมออย่าลืมเขียนให้พ่อฟื้นด้วยเนอะ
เดี๋ยวแม่
พ่อฟื้นคนเดียว
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ากินก่อนค่อยสั่งก็ได้
ใส่หลักกระดาษที่จด อ๋อนั่นน่ะ
เออ
บอก
ตามนตำเองเลย
แม่บุญถินก็มาถึงยังไม่ทันได้
ใส่ถุงบ่
แม่บุญถิน
ได้ยินบอกว่า
สั่งถ้วยไหน
สั่งแล้วค่ะ
ถ้วยอะไรคะถ้วยพิเศษแบบไหน
พิเศษแล้ว
ถ้วยเท่าไหร่ถ้วย100เลยเหรอ
ตามนตำ
ไม่ใช่ไม่ถึงร้อยกินไม่หมด
เอาถ้วยเท่าไหร่คะ
ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าพิเศษอะเนาะ
สาวปานบอกว่า จ้า
โอเคพิเศษ พิเศษแบบไหนมันมีหลายพิเศษนะ
พิเศษก็เพิ่มอีกนิดนึง
ไปเงินบิน
เอาเหรอ
นี่เดี๋ยวกินใส่ถุงมา
ไม่รู้ต้องพิเศษให้หญิงเหล็กเรา
บัดนี้เขามา คนนี้มาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยน้องมนสั่งเลยน้องมนสั่งเลย
ใส่ถุงแค่นี้เองเหรอ มีแค่สองถุงเองเหรอใส่ถุง
ยักษ์เธอสั่ง
ใส่ถุงให้พ่อฟื้นด้วยถุงหนึ่งพ่อฟื้นแม่คำใสเด้อ
อันนี้พี่ละวันเขียนนะบ่
ง่ายเนาะ
พิลาวานเขียนมีอะไรมั่งมีกี่ถุง
วุ้นเส้นสอง
ก็นี่บอกแค่นี้บอก
ปากกา
ไม่มีวุ้นมีหวาน
เขียนเพิ่มอีก
วุ้นเส้นตีนไก่สองพิเศษเนี่ย
ใส่ถุงเพิ่มอีก
ใส่ถุงนะ
ไม่เนี่ยกินนี่ที่ใส่ถุงก็เขียนไว้เขาไว้ในกระของนู่นแล้ว
อ๋ออันนี้กินนี่
ที่ใส่ถุงเขียนเออนี่เรากินกัน
อ๋อ
เออ
ตัวนั้นมาเขียนเพิ่ม
อันนี้กินนี่ที่ใส่ถุงแม่เขาไว้
ไม่ต้องสั่งเพิ่มอีกเอามาอีกเอามาเขียนพ่อพื้นใส่ให้เขามาเอาบินมา
คุยกันเอา
เอาบินมาก่อนที่เขียนใส่ถุงจะเขียนเพิ่มค่ะ ที่ใส่ถุงนะคะ เอาเขียน
มันจะเขียนเพิ่มเอาเขียนคอยจะมาสั่งให้เขา
เอาเพิ่มอีกถุงหนึ่งพ่อ
นางเส้นเล็กนี่หมูหรือไก่นี่
เพิ่มให้พ่อฟื้นได้แม่คำใสแล้วเหลือพ่อฟื้น
เราเตรียมผักแล้วนะคะ
เอาใบไม้ด้วย
เอาใบใหม่ขอใบใหม่หน่อยนะคะ ขอกระดาษเขียนใบใหม่มันเต็ม
พี่สั่งอะไรพี่ยังลืมเลยปาน
เส้นเล็กสามคนนั่นแหละ
สามคน
กระดาษเหรอ
แม่กระดาษไหมแม่
ต้องสั่งเพิ่มอันนี้นะอันนี้บอกเขาสั่งนะ
เขียนข้างหลังบอก
นาผืนนาติ๊กมันคนละคนนะ
มาติด
ไม่รู้เขาสั่งให้ใครแต่ต้องถาม
น้ำตกไหลสองถุง
ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนั้นเนาะ
เขาสั่งให้แม่คำใสถุงหนึ่งแล้วแต่ต้องสั่งให้พ่อพื้นถุงหนึ่ง
มีกันละสั่งเพื่อลุงเด้อันชิดเด้
เออนั่นแหละแล้วนั่นแหละเขาสั่งกับใครยายไม่รู้
แฟนเขาอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขา
นี่นะคะแม่บุญถินมาถึงก็สั่งแล้วนะคะ
ให้เขามาอยู่นะว่า มาดูว่า เราอยู่กันยังไงกินกันยังไง
เพราะว่ายังไงก็ดึงแฟนกลับบ้านไม่ได้แล้วล่ะ
ก็อยากให้เขามาดู ใช่
แต่ก็คิดว่าแฟนของแม่บุญถินก็คงจะดีใจด้วยนะเพราะว่า
แล้วมาอยู่นี่ก็สบายแล้วใช่ไหม ป๊าดหู
ยอดแม่บุญถินก็ดีขึ้นนะ
สบาย
เจ้าคืองามแท้คือได้ใส่เพชรเม็ดใหญ่แท้ระวังหูขาดเด้
คะก็ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้แม่บุญถินนะคะ แฟนเขาก็คงดูตลอดนั่นแหละเนาะ
ค่ะเขาก็ดูอยู่เขาก็ดู
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่า